Car2Day Update Mazda MX ไฟว์ เปิดตัวใหม่ล่าสุด มาพร้อมตัวถังเปิดประทุนหลังคาผ้าใบ Soft Top และเปิดประทุนหลังคาแข็ง Hard Top ที่ด้านบนหลังคาถอดได้ และส่วนด้านหลังสามารถพับเก็บได้ในเวลา สิบสอง วินาที ความเร็วไม่เกิน สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชุดไฟหน้า Bi-Beam LED ที่มีไฟหน้าไฟเลี้ยวและ Daytime อยู่ในโคมเดียวกัน ชุดไฟท้าย LED ออกแบบใหม่ รวมไฟท้ายไฟเลี้ยวและไฟเบรกในโคมเดียวกัน ล้ออัลลอย สอง แบบ สิบหก นิ้ว แปด ก้าน สีดำเมทัลลิกและสีเงิน และลายใหม่ แปด ก้านคู่ ทั้งสีดำเมทัลลิกและสี two-tone ดำตัดเงินขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ภายในเบาะหนังใหม่ Leganu แบบสีดำหุ้มหนังกลับและผ้า และหนัง Nappa สีแทน รองรับการใช้งาน Apple CarPlay และ Mazda Connect โดยแสดงข้อมูลผ่านหน้าจอสี Center Display ขนาด แปดจุดแปด นิ้ว ช่วยอำนวยความสะดวกในทุกการติดต่อพร้อมปรับ interface ใหม่ตอบสนองได้ดีขึ้น มาตรวัดเรืองแสงออกแบบใหม่ พร้อมออปชั่นใหม่ กระจกมองหลังปรับแสงอัตโนมัติแบบไร้กรอบ พร้อมปุ่มโทรติดต่อขอความช่วยเหลือ เอส โอ เอส เครื่องยนต์ SKYACTIV-G สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้า นิวตันเมตร และเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร SKYACTIV-G หนึ่งร้อยสามสิบสอง แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตร สอง ความแรงจับคู่กับเกียร์ธรรมดา SKYACTIV MT หก Speed และเกียร์อัตโนมัติ SKYACTIV Drive หก Speed พร้อม Paddle Shift ระบบเฟืองท้าย Limited Slip แบบใหม่ และเพิ่มโหมดใหม่ DSC Track สำหรับเปิดปิดและควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว Mazda MX ไฟว์ เตรียมขายที่ญี่ปุ่นและออสเตรเลียช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ สำหรับเมืองไทยพบในเวลาใกล้เคียงกันครับ